ไม่อยากติดกระจกครอบเลนส์กล้องกลัวคุณภาพรูปถ่ายมัน drop ลง แต่ก็กลัวเลนส์เป็นรอยทำไงดีกันกระแทกซัมซุงตัวนี้ช่วยได้ครับ
เคส
เพราะว่ามันมีบานเลื่อนปิดปกป้องเลนส์กล้องไปเลยเดี๋ยวลองใส่จริงให้ดู
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ เวลาจะถ่ายรูปก็แค่เอานิ้วเปิดบานเลื่อนมาก็พร้อมถ่ายได้เลย พอถ่ายเสร็จก็แค่เลื่อนปิดครับ ก็ไม่ต้องกลัวเลนส์กล้องเนี่ยจะไปโดนอะไรแล้ว แล้วมันจะเผลอเปิดเองหรือเปล่าเวลาอยู่ในกระเป๋าเนี่ยต้องบอกว่ามันมีล็อกครับนี่เลื่อนไปปุ๊บสุดดังกึกแบบนี้ ทั้งปิดแล้วก็ทั้งเปิดเลย มีล็อกให้ไม่ต้องกังวล นอกจากจะปกป้องเลนส์กล้องโดยที่ไม่ต้องมาติดเลนส์ครอบกล้องแล้ว ตัวนี้ก็ยังมีคุณสมบัติกันกระแทกได้อย่างดี ตกบนโต๊ะครับ ไม่สูงมาก มี bumper กันกระแทกให้ทุกมุม ขอบด้านหน้ายกสูงเหนือหน้าจอ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็ยกสูงเหนือเลนส์กล้องอยู่แล้ว ไม่งั้นมันจะปิดแบบนี้ไม่ได้ ปุ่มด้านข้างเนี่ยก็ไม่แข็งครับ กดง่ายทุกปุ่ม เว้นรูเว้นช่องต่างๆ มาให้แบบตรงเป๊ะ ด้านหลังวงแหวนตรงนี้ใช้นิ้วง้างออกมาหมุนได้รอบ 360 องศา แล้วก็วางเป็นขาตั้งได้ทั้งแนวตั้งแบบนี้แล้วก็แนวนอนแบบนี้ ข้อเสียอย่างหนึ่งครับ วงแหวนด้านหลังเนี่ยเป็นแม่เหล็กแต่ว่าแปะ power bank ชาร์จไร้สายแล้วมันไม่ชาร์จทำไมกันเนี่ย แต่ถ้าอยากใช้จริงๆ แก้ได้ครับ ผมลองมาให้แล้วให้เอานิ้วง้างตรงนี้ออกมา แล้วก็ไอ้ power bank ที่มีชาร์จไร้สายเนี่ย แปะเข้าไปมันจะติดนะให้แบบกลับหัวนิดนึง มันก็จะขึ้นชาร์จให้ <laughs> มันก็พอใช้ได้เนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะเคสรุ่น S25 Ultra หรือเปล่า ใครที่อยากได้เคสซัมซุงที่ปกป้องเลนส์กล้องโดยที่ไม่ต้องมาติดกระจกครอบกล้องอะนะ ก็ราคาเท่านี้เลยนี่100กว่าบาท มีสีสีให้เลือกตามนี้ครับ ตอนนี้เท่าที่ผมลองกดดูเนี่ย บางรุ่นบางสีหมดแล้วนะครับ ใครที่กดเข้าไปในตะกร้าที่ผมแปะไว้แล้วเจอรุ่นเจอสีที่ตัวเองชอบเนี่ย ก็จัดเลยครับ รีบเลยไปครับ